ก็สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาเสนอ1คัน เป็นเจ้า Mazda 323 Project นะครับ ก็คันนี้ลงแม็กขอบ 15 ภาษีขาดเกินเกียร์ออโต้ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบ รถโดยรวมนะครับ ก็ดูดี แต่ว่ามีสีจืดบางจุดนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ 20,000 บาท สนใจก็เข้ามาดูโทรสอบถามกันได้นะครับ ส่วนยางก็มีแตกลายงาบ้าง เดี๋ยวเราไปไล่ดูจากด้านหน้า แล้วก็ ดูรายละเอียดกันมาด้านหลังนะครับ ว่ามีตรงไหนสวย ตรงไหนมีตำหนิบ้างคันนี้ ก็ไล่จากด้านหน้า โทนสีกันชนหน้ากับแก้มจะเป็นคนละสีนะครับ รถน่าจะเคยเก็บเคยซ่อมมาแล้ว สเกิร์ตด้านล่างไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ โดยรวมนะครับ ตัวนี้ก็มีที่ยึดมากันชนหน้าเคยถลอก นะ ด้านหน้าเป็นดิสต้านะครับ ดิสหน้า เป็นแม็ก4รูยาง ขอบ15 195 60 15อันนี้ปี18นะครับ ยางปีเก่า ยางปี18มีสเกิร์ตด้านข้าง ประตูไม่ตกนะครับ เนี่ยก็จะมีแลกเกอร์นะครับ มองอยู่ด้านข้าง มีแลกเกอร์ไม่ค่อยสวย มีลอกบ้าง โอเค กระจกปรับด้านหลังนี่นะครับ ก็แผงประตูจะสวยงามมือจับอะไรอยู่ครบ ตาไฟด้านหลังก็ดูดีครับ ยังดูดีดูเงาอยู่ ก็จะมีสเกิร์ตแตกตรงนี้หนึ่งจุดมีรอยถอยชนนะครับ นี่จะมีรอยที่แปะนี้ไว้ ด้านหลังก็เป็นท่อเดิมนะครับ สเกิร์ตมีแตกบ้างเป็นชุดแต่งเสริม ส่วนหลังคาด้านบนจอตากแดดนะครับ มีสีด้านแลกเกอร์ ซีดบ้าง นี่ประตูแผงประตู4บานยังดูสวยงาม ปีมือเปิดไม่มีหักนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้รายละเอียดรอบๆคันนะครับ ไล่ดูด้านในกัน ด้านในเนี่ย เดิมทีเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่เป็นเบาะหนัง ก็เริ่มมีแตกลายงานะครับ อาจจะมีขาดบ้างนะ เพราะว่า เขาใส่หุ้มมา ผมก็ไม่ได้แงะดู ก็ใส่ผ้าหุ้มเป็น ผ้าโทนสีดำตัดน้ำเงินนะครับพวงมาลัยก็ดำตัดน้ำเงิน คอนโซลด้านหน้า เลขไมล์อยู่ที่เลขไมล์ตัวดิจิตอลเสียไปแล้วนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นี่ เป็นแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ นี่2ลูก ประมาณนี้ ด้านหลังก็สวยงามครับเบาะหุ้มเรียบร้อย เพดานด้านบนดูดีนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องนิดหน่อยคันนี้เครื่องก็จะมี เยิ้มบ้างนะครับซีลฝา ครอบฝาครอบวาล์วนะครับ ตายก็จะมีเยิ้มออกด้านข้างนะครับนี่ ไม่ได้ล้างให้นะครับอย่างอื่นก็ปกติเครื่องแห้งน้ำไม่ดันนะครับ ฝากระโปรงคานหน้าก็คานหน้าเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนักคันนี้ก็ 20,000 บาทเอาไปขับใช้งานกัน ไม่ซีเรียส ไปเดี๋ยวไปลองรถกัน ลืมแจ้งหนึ่งอย่างคันนี้ อดีตเคยติดแก๊สมาแจ้งออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูช่องยางอะไร นี่ มีรอยยึดน็อต แล้วก็น่าจะมีรอยเจาะ จะมีรอยเจาะอยู่ด้านใน นะครับมีรอยอุดไว้อยู่ แต่ก็คมด้านในช่องเก็บของเก็บสัมภาระเนี่ยก็ยังดูสะอาดดี ไปขับรถกันดีกว่า เล่มเอกสารชุดโอนนะครับนี่มีมาครบภาษีล่าสุดอยู่ที่ปี64นี่เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมบัตรประชาชน บัตรหมดปี 2572นะครับ ร้อนๆวันนี้อากาศ กระจกไฟฟ้าเนี่ย ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยไม่ลง หลัง ด้านหลังซ้ายลงนะครับ หลังขวาก็ใช้ได้ก็จะมี ตัวนี้สวิตช์เสียหรือเปล่า มีหน้าซ้ายที่ใช้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ คันนี้เกียร์ไม่มีปัญหา เกียร์ใช้งานปกติ เพลาขับเลี้ยวสุดไม่ดัง ก็จะมี เหมือนมีหม้อลมเท้านะครับหม้อลมเบรกเนี่ย เวลาเหยียบเบรกแล้วมันจะแข็งกระด้างไม่นิ่มนะครับแสดงว่าหม้อลมน่าจะ มีรั่วซึม นะหรือว่าสายตูดไตรั่วอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเหยียบย้ำๆแล้วจะแข็ง แต่ก็ขับได้ปกตินะครับผมก็จะแจ้งให้ทราบตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีนะ ขายของตามตรงนะครับซื้อขายตรงไปตรงมาจะได้สบายใจ ลองขับกัน เกจความร้อนขึ้นเกจน้ำมันขึ้นความเร็ววัดรอบเครื่องขึ้นหมดนะครับ รถจะมีดังเหมือนยางหอนนะครับฟังเสียงจะวึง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  เสียงยางเข้ามาด้านใน ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ลูกปืนล้อ ดังหอนลูกปืนล้อหอนหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ตัวยางกระด้างหมดสภาพนะครับ มันจะดังเข้ามาในห้องโดยสาร นี่ ก็ รายละเอียดประมาณนี้ขับใช้งานได้เลยไม่มีปัญหานะครับ คุณภาพก็ตามราคาคันนี้ 20,000 บาท แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ แอร์เย็นใช้งานได้เลย พอท่านใดสนใจก็มาดูรถที่อำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรา เบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อนะครับ 087-188-2272 ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับหรือจะเข้าไปติดตาม ทาง Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปหนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับหนุ่มรถยกท่าตะเกียบก็เข้าไปดูนะครับ ส่วนมากผมจะลง รับซื้อรถเข้ามาทุกวันนะผมจะลงหน้า Facebook เป็นหลักเนาะแล้วก็เวลาว่างมีเวลาว่างเก็บทำความสะอาดอะไรเงี้ยผมถึงจะมาลงช่อง YouTube ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันขอโทรทักเข้ามาคุยนะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกสภาพนะครับคันนี้ช่วงนี้ผมจะขายรถราคาถูกมากเลยกำไร 2-3 พันผมขายละคันนี้ก็ขาย 20,000 บาทนะครับเบอร์โทรศัพท์ฝากอีกครั้ง 087-188-2272 คันนี้ Mazda Project ราคา 20,000 บาทนะครับโอเควิดีโอหน้าเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ